สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสูตรการหมักน้ำยาหางไหลแดงค่ะ หางไหลแดงเราจะใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู สี่ร้อย มล.ค่ะ ยาเส้นค่ะ ยาเส้นประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ ซองนี้เราก็ซื้อมาประมาณ สิบห้า บาทค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ลิตรครึ่งค่ะ เรามาผสมกันเลยค่ะ สูตรนี้จะมาช่วยไล่แมลงเพลี้ยหนอนต่างๆได้ทุกชนิดเลยค่ะ เราจะใช้ถุงสีฟ้าค่ะ ตะข่ายสีฟ้าจะมาช่วยกันเศษผงต่างๆค่ะ หล่นไปในกระป๋องค่ะ เราก็กรองไปในตัวเลยค่ะ ค่ะ เราใส่หางไหลแดง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หางไหลแดงเราสามารถซื้อได้ทางออนไลน์ค่ะ Shopee หรือ Lazada ค่ะ หนึ่งกิโลก็ตกประมาณ หนึ่งร้อย บาทค่ะ หางไหลแดงถือว่าเป็นสมุนไพรอันดับต้นๆค่ะ ที่ช่วยไล่แมลงได้ทุกชนิดเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ถุงตะข่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เขย่าให้เขาลงไปก้นๆหน่อยหนึ่งค่ะ ค่ะ เรากดไปให้อยู่ก้นๆถุงหน่อยนึงค่ะ ยาเส้นค่ะ ยาเส้นเราใช้ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ ยาเส้นที่เราใช้ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ ราคาก็อยู่ราวๆ สิบห้า บาทค่ะ ค่ะ เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ ยาเส้นก็จะมาเพิ่มในการไล่แมลงและหนอนอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าเราใช้สมุนไพรหลายๆตัว ก็จะช่วยให้การไล่แมลงได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ยาเส้นเราใช้กะพอประมาณค่ะ เราไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมก็ได้ค่ะ ยาเส้นเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ถึง สองร้อย กรัมก็ได้ค่ะ เรากะพอประมาณค่ะ ยาเส้นก็จะมาช่วยไล่แมลงและหนอนต่างๆ ถ้าเราใส่ผสมกันหลายๆอย่างค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูเราใช้ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ หรือ สี่ร้อย มล.ค่ะ น้ำส้มสายชูเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ เวลาที่เราใส่และหมักไปจะช่วยให้น้ำยาหางไหลแดงออกมาดีค่ะ ส่วนน้ำเปล่าเราจะใช้ประมาณ หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ หรือกะพอประมาณค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ เราใช้ประมาณ หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ สูตรนี้เราหมักประมาณ หนึ่งวันก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ น้ำยาของเขาก็เริ่มออกแล้วค่ะ เราควรหมักไว้อย่างน้อยประมาณหนึ่งคืนค่ะ เราจะใส่หินที่หนักๆลงไปค่ะ เพื่อจะไม่ให้เขาลอยขึ้นมาค่ะ ค่ะ เราก็หมักเขาไว้ประมาณหนึ่งคืน ถ้าจะให้ได้ผลดีควรจะหมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ค่ะ กดสักเล็กน้อยค่ะ เราจะใช้ถุงพลาสติกครอบไว้ค่ะ เพราะว่าเราหมักไว้ในสวนค่ะ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงมากินได้ค่ะ เราควรจะหาถุงพลาสติกมาผูกไว้ค่ะ ผูกกับหนังยางค่ะ เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงต่างๆมาดมได้ค่ะ หรือมากัดกินค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ การหมักน้ำยาหางไหลแดงเป็นสมุนไพรช่วยไล่แมลงเพลี้ยหนอนต่างๆค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืน น้ำยาหางไหลแดงของเราก็เริ่มออกสีแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคืนที่สี่แล้วค่ะ ที่เราหมักไว้ค่ะ ถ้าเราต้องการให้เขาเข้มข้น เราควรจะหมักไว้อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ค่ะ สีของเขาจะมีความเข้มข้นค่ะ ค่ะ เราเห็นว่าสีของเขาเข้มข้นมากๆเลยค่ะ น้ำยาหางไหลแดงเป็นสมุนไพรอันดับต้นๆค่ะ ที่มาช่วยไล่แมลงเพลี้ยหนอนและหนอนผีเสื้อค่ะ หนอนผีเสื้อที่จะมาวางไข่ค่ะ ถ้าเรานำน้ำยาหางไหลแดงมาฉีดให้เขาค่ะ หนอนผีเสื้อของเขาก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตได้ค่ะ สูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะ ที่ป้องกันไล่แมลงและกำจัดเพลี้ยหนอนผีเสื้อต่างๆค่ะ ไม่ให้มารบกวนพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้เองค่ะ ค่ะ น้ำยาหางไหลแดงยิ่งครบหนึ่งอาทิตย์ เขาก็ยิ่งมีสีที่เข้มข้นค่ะ ถ้ามีสีที่เข้มข้นเวลาที่เรานำไปฉีด แมลงต่างๆก็จะหนีหายไปไม่มารบกวนพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้เลยค่ะ ค่ะ สีเข้มมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำส้มสายชูหรือยาเส้น เราสามารถใช้น้ำเปล่าหมักกับน้ำยาหางไหลแดงได้ค่ะ หางไหลแดงเราก็สามารถซื้อได้ทางออนไลน์ที่ Shopee หรือ Lazada ค่ะ เรานำมาฉีดพืชผักสวนครัวปลอดภัยทั้งคนกินและคนฉีดด้วยค่ะ เราก็มากรอกใส่ขวดค่ะ ได้ประมาณหนึ่งขวดค่ะ ถ้าเรานำมาฉีดพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ เขาก็จะไม่มีแมลงรบกวนค่ะ เพราะน้ำยาหางไหลแดงเป็นสูตรเข้มข้นช่วยกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆค่ะ และป้องกันการขยายพันธุ์ของหนอนผีเสื้อ และหยุดการขยายพันธุ์ของหนอนต่างๆได้ด้วยค่ะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะ เป็นสมุนไพรที่สามารถทำใช้ได้แบบง่ายๆค่ะ พืชผักสวนครัวที่เราฉีดด้วยน้ำยาหางไหลแดง เขาจะมีต้นที่งาม เพราะว่าไม่มีแมลงมารบกวน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ